โครงการเลือกอาหารให้ถูกหลักช่วยพักโรคเรื้อรัง โดยนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม
โรคเบาหวานคืออะไร โรคเบาหวานเป็นโรคที่เกิดขึ้นเมื่อร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลกลูโคสในเลือดไปใช้ได้อย่างเหมาะสม ซึ่งอาหารที่รับประทานเข้าไปจะถูกเปลี่ยนเป็นกลูโคส ถ้ารับประทานอาหารมากเกินไป น้ำตาลที่นำไปใช้ได้ไม่หมดจะสะสมอยู่ในกระแสเลือด ถ้ามีมากก็จะออกมาในปัสสาวะได้ เอนไซม์อินซูลินซึ่งสร้างจากตับอ่อน เป็นตัวการนำกลูโคสที่มีนี้เข้าเซลล์ เพื่อไปใช้เป็นพลังงาน ถ้าอินซูลินมีน้อย หรือตับอ่อนสร้างอินซูลินไม่เพียงพอ แต่ออกฤทธิ์ได้ไม่ดี ทำให้ร่างกายใช้กลูโคสไม่ได้ จึงทำให้เกิดเป็นโรคเบาหวานขึ้น พฤติกรรมที่เสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน ได้แก่ 1. มีน้ำหนักเกินและภาวะอ้วน ไขมันสูง ผู้มีน้ำหนักเกินมีความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวาน 2. ความเครียดสะสม เพราะเวลาที่เราเครียด ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีน และฮอร์โมนคอร์ติซอล โดยเมื่อฮอร์โมนเหล่านี้จะกระตุ้นให้ร่างกายผลิตกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือด ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงเพิ่มขึ้น 3. รับประทานอาหารรสจัด ทำให้เกิดการสะสมของปริมาณสารอาหารที่ไม่จำเป็นไว้ในร่างกาย ซึ่งในระยะยาวมักส่งผลเสียต่อระดับน้ำตาลในเลือด และการทำงานของอินซูลิน 4. ดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่เป็นประจำ สามารถส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง ส่งผลให้ร่างกายดื้อต่ออินซูลิน 5. ไม่ออกกำลังกาย การไม่ออกกำลังกายเป็นสาเหตุของการเสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน เนื่องจากร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานได้ อาการสำคัญของโรคเบาหวาน ได้แก่ 1. ปัสสาวะบ่อย อาจมีมดขึ้นบนปัสสาวะ 2. กระหายน้ำบ่อยและดื่มน้ำมาก 3. อ่อนเพลีย น้ำหนักลดลง และผอมลง ทั้งๆที่รับประทานมาก 4. อาการแทรกซ้อนของเบาหวาน เช่น ตาพร่ามัว ชาตามปลายมือปลายเท้า แผลหายช้า ติดเชื้อง่าย โรคไต และโรคความดันโลหิตสูง ขอบคุณที่รับฟัง การเลือกอาหารให้ถูกหลัก ช่วยพักโรคเรื้อรัง ขอบคุณค่ะ